ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะเป็นยังไงบ้างไพ่บอกว่าเก้าเหรียญโหใบแรกก็ดีมากอะ ดีมากคุณ เก้าเหรียญมันสื่อถึงการเงินนะคะที่จะมีความมั่งคั่งเงินไหลเวียนเหมือนมันมีภาวะเรื่องของการเงินที่มันไหลเวียนเข้ามาคล่องมือขึ้น ทีเนี้ย แม่หมอเห็นผู้หญิงใน energy ของพลังงานไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าพลังงานของคุณมีการใช้ชีวิตแบบรักการอิสระนะคะใช้ชีวิตแบบรักอิสระเลยอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำนะแล้วช่วงนี้การเงินการทองของคุณโอ้หลั่งไหลเข้ามาดีมาก มันสื่อถึงการได้ดูแลตัวเองได้นะคะโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วคุณค่อนข้างจะมีความมั่งคั่งในตัวเองในไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการคิดการศึกษาหาความรู้เก้าเหรียญไม่ได้หมายความว่าจะรวยอย่างเดียวแต่ในมือของผู้หญิงคนนี้นะคะถือหนังสือ แม่หมอเห็นถึงพลังงานของฝั่งคุณที่ คุณมีความสุขกับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะมันคือการแบบหาความรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆเพื่อจะได้เอาเงินที่มีอยู่ไปต่อยอดนะคะให้มันงอกเงยให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ทีเนี้ยถ้าถามเรื่องของการเงินนะการเงินคุณดีค่ะช่วงนี้ สิ่งที่คุณเสียไปนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจใดๆก็แล้วแต่นะคะหรือใช้จ่ายด้วยความฟุ่มเฟือย ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณเสียไปเรื่องของการเงินเงินนั้นนะคะจะกลับมามากกว่าสองเท่าสามเท่าเพราะมันคือเก้าเหรียญทั้งหมดความมั่งคั่งมันคือสิบเหรียญแต่คุณได้มาเก้าเหรียญค่ะขาดไปแค่เหรียญเดียวคุณเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้นะคะรู้ในการแบบวางแผนการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน คุณชอบใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะรักอิสระมากๆไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใครไม่ชอบเป็นฝ่ายที่แบบว่าต้องไปนั่งอ้อนวอนนั่งร้องขอว่าคุณคะช่วยให้เงินฉันหน่อยได้ไหมคุณไม่ใช่แบบนั้น คุณเป็นประเภทแบบว่าฉันเป็นคนที่ใช้จ่ายเก่งก็จริงแต่ฉันอยากหาเงินได้ด้วยตัวของฉันเองฉันไม่ชอบขอเงินจากแฟนจากคนรักหรือขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะฉันก็มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวฉันเองฉันคิดว่าฉันน่าจะมีศักยภาพในการหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วเป้าหมายของฉันคือความมั่งคั่งไม่ใช่แค่ใช้จ่ายหาเงินไปวันๆ ไม่ใช่แค่หาเงินใช้จ่ายแค่วันนี้พรุ่งนี้มะลือไม่ใช่ค่ะแต่เก้าเหรียญคือไพ่เศรษฐีที่มีความฉลาดในเรื่องของการใช้เงินในการที่หาเงินยังไงให้มาต่อยอดได้ให้เงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนกอยู่บนมือผู้หญิงคนนี้คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงในเรื่องของการงานความคิดเรื่องการหาเงินแสดงว่าตอนปัจจุบันเนี่ยคุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากๆแล้วด้านหลังมีปราสาท นั่นหมายถึงความเออมั่งคั่งเรื่องการมีทรัพย์สินมรดกที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นการไปกู้เงินธนาคารมาสร้างบ้านหรือซื้อเงินบ้านซื้อเงินเพื่อไปหรือเอาเงินสดเพื่อไปซื้อบ้านโดยตรงก็แล้วแต่มันล้วนล้วนแต่มาจากความเกิดจากความทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองล้วนๆเลย เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครบเครื่องมากค่ะ คุณครบเครื่องมาก หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี หาเงินก็เก่ง แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ในรูปแบบแบบว่าที่จะขึ้นอยู่กับใคร แต่คุณเน้นใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณ นั่นคือการรักอิสระการทำอะไรก็ได้นะคะ ตามที่คุณหวัง คุณชอบหาเงินด้วยความถูกต้องในแบบฉบับของคุณ โดยไม่ต้องไปอ้อนวอน ไปขอความเมตตาให้ใครมาช่วยเหลือ ถ้าเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้ชายที่หน้าหวานๆนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินไม่ได้ยังไงจะพูดยังไงดี คุณไม่ใช่เป็นคนประเภทที่แบบว่าเออฉันหาเงินเพื่อให้คนอื่นมาพึงพอใจมากรี๊ดฉัน แต่ฉันต้องการหาเงินเพื่อโชว์ศักยภาพในตัวฉันว่าฉันทำมันได้นะ แล้วฉันก็ค่อนข้างจะมีไฟในการใช้ชีวิต อันนี้จริงหรือเปล่า คอมเมนต์มานะ อ่ะขอดูคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้หน่อยค่ะว่าคุณมีพลังงานของคนที่เกิดวันอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวหมอหาไพ่แป๊บนึงโอเคเจอละ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณมีพลังงานเกิดวันอะไร หนึ่งใบค่ะไพ่ใบนี้จะตอบทุกทุกอย่างเลย โอ้โห เป็นคนที่ชอบเข้มแข็ง เป็นเหมือนนักรบดูแลคนอื่น ให้พลังงานคนที่เกิดวันอังคาร วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะชอบเป็นหัวหน้างาน ชอบปกป้องคนอื่น วันอังคารจะมีดวงแข็งนะคะ ชอบทำนั่นทำนี่นะคะ แล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์ชอบเป็นหัวหน้างาน ชอบแบบเออเป็น ซี อี โอ เนาะ เป็นคนที่ต้องดูแลลูกน้องบริวารเยอะๆ เออดวงของคนวันพุธ พุธกลางวัน พุธกลางวัน พุธกลางคืนได้นะคะ วันเสาร์ก็เลิศ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แม่หมอเห็นถึงพลังงานภายในตัวเรานะ มันมันจะบ่งบ่งบอกถึงสถานะการเงินของคุณต่อจากนี้ มันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง นั่นคือจะมีสภาพการเงินที่มีความไหลเวียนคล่องขึ้น แล้วก็ทำให้คุณเอ่อมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอย่างเห็นได้ชัด และนำไปสู่การสร้างทรัพย์สิน เหมือนที่ไพ่บอกนะรู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆนะคะ ว่าเราเกิดวันอะไรบ้าง เรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เป็นเหมือนที่ไพ่บอกกี่ข้อนะ สามารถเล่าประสบการณ์คอมเมนต์กับแม่หมอในใต้คอมเมนต์คลิปของแม่หมอเยอะๆได้เลย กดไลค์กดแชร์เยอะๆ หรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะ เพราะว่าเงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่าแม่นีจันทานาคราช เป็นพญานาคสายยานคู่รัก เป็นครูบาอาจารย์ของแม่หมอเองค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รัก จะทำให้เราสมหวังในความรักทำให้เราได้เจอคู่แท้นะคะ คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณทำให้ความรักที่มันร้ายๆกลับให้มันกลายเป็นดีขึ้น เพราะเพื่อนๆหลายๆคนโอนเงินรอบที่ผ่านมา ปรากฏว่าสมหวังตามปรารถนาที่เขาขอหลายๆคน หลังจากโอนเงินก็ได้โชคลาภตลอดเลยแม่หมอยังไม่ทันให้เลขนำโชคเขาก็ถูกของเขาเองหลายๆคนแม่หมอให้เลขนำโชคก็ถูกค่ะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราขอพรที่ไหนไม่เคยได้ลองขอองค์ปู่องค์ย่าดูค่ะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนี่คือจากรีวิวจริงจากลูกดวงที่เขาทำและเขาได้ค่ะหรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายรำแก้บนก็สามารถจ้างแม่หมอไปรำถวายเอ่อทั่วประเทศนะคะต่างจังหวัดแม่หมอก็ยินดีไปค่ะแม่หมอชอบรำเพื่อจะได้มีเงินนะคะมาสร้างปู่องค์ดำให้เร็วที่สุดได้มากขึ้นนะคะแม่หมอทำทุกอย่างทั้งดูดวงทั้งเป็นนางรำใครสนใจอยากไปเอ่อขอพรปู่แล้วหานางรำไปรำแก้บนก็สามารถติดต่อแม่หมอมาทางเอ่อบ้านเขียวส่วนตัวได้เลยนะคะ